สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกับน้องมังกรแล้ววันนี้น้องมังกรจะมาเล่นแมปปั่นจักรยานกันนะครับ
โอเคครับ ไปลุยกันเลย
อย่างแรกด่านแรกดึง
อุ๊ย
เดี๋ยวด่านแรกๆมันน่าจะง่ายอยู่นะครับเดี๋ยวน้องมังกรจะทำเป็นมุมมอง มุมมองแบบมุมมองของจริง
อุ๊ยมันเจียวมากเลยทุกคน
เมื่อกี้บล็อกหายด้วยไหม
เฮ้ย จริงดิ ทำไมบล็อกมันหลุดหลุมลงไปอะเมื่อกี้เพื่อนตกลงไปเลย
ใช่ ด่านนี้เป็นเลเซอร์ไหมแป้ง
เฮ้ย จริงดิ
ชุบชุบ
อาจ๊ะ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  ตอนนี้มาแล้ว 5% แล้วนะทุกคน
กระโดดทับลิดึง
ดึง ว้าว
ดึง
อุ้ยอุ้ยคืออะไรอ่ะ
ดึง
จึง
ไม่
เฮ้ยเยอะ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  เยอะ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 
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆเลย ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ไปได้เรื่อยๆ ไปได้เรื่อยๆระวังครับ โอ้โห จักรยานวิบาก ตุยไหม ตุยไหม
ไม่
ตุย
มันมีพัดลมมาแม่แป้ง เราจะผ่านไหมเนี่ยมันมีพัดลมอ่ะ
เฮ้ย มุมมองนี้แม่ไม่ถนัดเลยดูดิ
เดี๋ยวมันจะใช้โหมดอันติใช้โหมด ใช้มุมมองนี้
นั่นดิ
รออันนี้มันไปก่อน
มันมีเลเซอร์เหรอ
ไม่ใช่มันคืออันนี้มันจะตีเราตก
อ๋อ เฮ้ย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  เฮ้ยชัวอีกนิดเดียวลูก เย้
เย้ ผ่านด่านนี้ฉัน
ทุกคน
จะ แต่ต่อไป
ไปต่อครับ ไปต่อครับ เฮ้ย เปลี่ยนมุมมองเหรอ
ไม่ด่านนี้ไม่ดูพื้นตกพื้นตกพื้นตก
เฮ้ย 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 เฮ้ย
พื้นตก ไม่ดูพื้นตกนะ
อ๋อ พื้นมันจะตกไปเรื่อยๆ
ใช่ไหมเดี๋ยวดูใหม่
โอเค เห็นแล้ว เห็นแล้ว เธอต้องรีบไป
แล้วก็รีบดูไม่
ปื๊ด ปื๊ด เป็นไงล่ะอุ้ย
อันนี้ไปไง
ดูมุมมองจิ๋วๆก็ดูง่ายนะ
แบบนี้ดีกว่า
จริงเหรอ
เดี๋ยว
ดีกว่าเหรอ เอ้ย เจียวมากเลยทุกคน
หนูไปแบบนี้จะดีกว่านะ
เจียวอะเจียว เจียวเจียว
ขึ้นไปแบบนี้
ฮะ ขึ้นไปทำไมอ่ะ
ขึ้นไปไม่ได้อะ
ขึ้นไปไม่ได้ดิ ของเธอไม่ดีแรง
รถหนูไม่ได้แรง
ค่อยๆไต่ขอบๆไป
ไอ้ชุบอ่ะ
15% แล้วดูซิว่า 100% เนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนนะ
ไอ้ชุบ ใช่
เย
ตอนนี้เราถึงเย่
้
เย่เย่
มัง ใจเย็นๆ
ไม่
ว้าย อีหยังขึ้นมานั่น
ด่านนี้นะจะไม่น่ายากขนาดที่ก็
ว้าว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 
คิด
ว้าวว้า
ว้าว
ว
จืบจอดมีเลเซ้อร์ด้วยเหรอตรงนี้
เย มีเลเซอร์ อ่ะ ไป
ไอ้ ด่านนี้น่าจะง่ายน่าจะยาก
เฮ้ย เฮ้ย เลเซอร์มันลงมาตรงนี้ครับลูก มันต้อง โอเค โอเค หนูค่อยๆลูก ไปโลดลูก ไปโลดลูก ไปโลดเลยลูก ไปโลดลูก
ไปโลด
อ๋อรถ เดี๋ยวจอด
จอดมีเลเซอร์
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เออจ้าเออจ้าโอ้โหทุกคนมาแบบโอ้โหฉลุยมากอุ้ยมีเด้งดึงด้วย
ไม่เอาอ่ะหนูจะขับเอง
ไอ้หมู
เกือบแล้ว
เนี่ยโดนแน่โดนแน่ ว่าแล้วเชียว ว่าแล้วเชียวมันต้องโดน
สาเหตุของคนรีบ
เดี๋ยวดิ โอเค มายังอะ
ไปไหนอ่ะ เรากัน
ใจเย็นตุ่ม
แปะ มาเร็วจัง
ช้าหรือเปล่าเราช้าเองเปล่าเรากระโดดข้ามมันก็ไม่ได้เหรอครับลูก
ไม่รู้ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้
แล้วหนูจะโดดมาทำไมตรงนี้อ่ะอ๋อมันเด้งถึงเหรอ
อันนี้ที่ยังดึก
โอเคเออจ้าจ้า
จึ๊บ
speed ไปแล้วลูกวิววิว
เอาจ้า วิ่ง
เย้
เบรกเบรกเบรก เบรกไม่ทันแล้ว
เฮ้ยเบรกด้วย
มันเป็นของ
ฮะเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถอยมาถอยมาถอยมา
พองจัน
ไปเลยไปโอ้ย
กดกระโดดไม่ติดเพื่อนมาดิเพื่อนทำไมไม่ไปอ่ะเพื่อน
เอาก็เพื่อนเขาก็รออยู่
หนูไม่รอ
ฟิว ฟิวเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
เพื่อนกลับมาจุดเกิดมันหนูเป๊ะเลย
อุ้ยอุ้ย ตกไปแล้ว ใจเย็นเพื่อน
จึ๊บ
ใจเย็นใจเย็น
จึ๊บ จึ๊บ
เอ้ยจ้าเอ้ยจ้าเย้
ให้เชียว
เด้งดึงไปเลยลูก
เด็ก เรียกว่าเด็กหนึ่งจริงๆเหรอครับ
ไม่รู้ดิ มันเด้งยังไงอะเออ
มันเด้งเกิน
หรือเราไม่เด้งไม่เด้งได้ไหมก็ไม่ได้
ไม่ได้
ต้องผ่านมันเนาะอ่ะค่อยๆไปดึง จอด โอ้ยไปเลยลูก
จอนนี่ จอนนี่
ไปเลยลูก
จอนนี่จอนนี
ไปเลยลูก่ ไปเลย yes
หนูไม่สนแล้ว
ไม่สนแล้วเด้งดึงเลยลูกป๊าบ ไม่ ทำไมไม่เบรก
มันเบรกไม่อยู่แล้ว
โอเคไป
เมื่อกี้ จักรยานมันไต่ลงมา
เฮ้ยระวังระวังระวังเพื่อนเพื่อนได้ไงอะเพื่อนเฮ้ย เจ๋ง เฮ้ยอย่าเร็ว
หาเร็ว
เฮ้ยตั้งสติก่อนใจ ตั้งสติก่อน
โอเค
ใจเย็น
โอเคจะพยายาม
ตั้งติตั้งติ
เฮ้ยจุ๊บ
เชื่อ ไปเลย
เฮ้ยชั่ว
ชัว
เฮ้ยชั่วเฮ้ยชั่วเฮ้ยชั่ว
ไป เห็นไหมเนี่ยแม่เล่นแบบมีสติอ่ะ ไม่ใช่พุ่งพรวดพลาดมา
บางคนเขามีจักรยานเทพๆเขาพุ่งพลาดไปเลย
อ๋อพุ่งพลาดไปเลยใช่ไหม
อย่าอย่าอย่า ให้อย่าให้อย่า
ใจเย็นมันกดโดนอีกแล้
มันอยู่แถวปุ่มกระโดดดังคืนนะแม่
ว ปุ่มกระโดดหนูอยู่ตั้งล่างนู่น
ก็บางทีมันก็ต้องเอามือมาไว้งั้นเอาไอ้ปุ่มนี้ออกก่อน ไอ้จึ๊บ
ไปเลย ไปเลยลูก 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 โอ้ยจ้าอู้ระวังลูกทุ่มครับ
อ้าววันนี้ลูกทุ่มว่าตกใจ
เอา เบรกก่อนเบรกก่อนดีตอนถึงลูกทุ่มอ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวก็จะพยายามเบรกนะไปตรงนี้ก่อนแล้วก็อะดึง
ถึง
อะดึง
ใจเย็นเฮ้ยมันอยู่โซนตรงนั้น
ดอก
ตรงช่องว่างอ่ะ เดี๋ยวนะเลย เจ้าเจ้า
จอนนี่
เย้
จอนนี่จอนนี่
ใช้สติ
ใช้แท็กซี่
บอกให้ใช้สติ
ไม่อยากใช้
อย่าไปไปเรื่อยดิ
มันก็จะพยายามนะไม่เป็น ไม่จึง
ปึ๋ง
ทำไมมันไปเร็วกว่าเดิม
ปึ๋งปึ๋งปึ๋งค่อยๆลูกค่อยๆ ไปเลยลูก
อย่าเพิ่ง
เอาเหรอนึกว่าพร้อมไปเลยลูก ฟิววิวฟิววิวฟิวใจเย็น
แว ว ตกทุกที
พอผ่านไอ้จุดอะไรนะ save เสร็จปุ๊บก็ไม่ใจเย็นเลยอ่ะ
เกิดแต่ก็มันเป็นด่านง่ายไงเงี้ยแบบ หนูว่าด่านนี้น่าจะยากนะหนูต้องใช้โหมด hardcore ของหนู
ยังไงอะ
แบบนี้มันจะเล่นง่ายขึ้น
จริงดิ แต่มุมมองนี้สำหรับแม่มันดูยากอ่ะ
ง่ายจะตาย
จริงเหรอ
โอ้แบบนี้หนู
ได้ไหมอะแบบนี้ ดึงดึงโอ้ต้องมาเป็นจังหวะ
มันต้อง
ถ้าจังหวะเมื่อกี้ได้ จังหวะแบบตะกี้เลย ดึง ดึง
ดึง
ดึง ดึง
ดึง
ดึงดึง ดึงเอ้ยเกือบไปแล้วอะ
ดึง
ดึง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 
ดึง มันดึงเยอะเกินไป ดึง ดึง
อีกนิดนึง
ดึง
ชัว ชัว เย
เย้
้
สติแตกสติแตก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันร่วงเหรอ
วักตกวักตกวักตก
มันร่วงเหรอ เอ้ยเอ้ยร่วงร่วงลูกร่วง
ล่วง มันล่วงกันไม่ มันล่วงมันทำให้มัน
โอเคไม่เป็นไรค่อยๆค่อยๆอย่าเลยอย่าเลย
มันเลยไม่มันเร็วเกิน
อย่าเลยใจเย็น
ดอง เดง
ดัง
ดองอ่ะ
ดัง
มันไปเร็วเกิน ดอง
ตุ๋ม
ดอง
ตุ๋ม
ดอง
ตุ๋ม
ดอง
มา
ดอง เพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเพื่อนเร็วจังเลย
ดอง
เฮ้ยอีกนิดนึงลูก
ดอง ดอง
เย้เย้เย้พัดลมมาอีกแล้วนะ
พัดลมอีกแล้ว
ไม่โดนพัดลมเลยอะ
พัดลม มา หนึ่งสองสาม
Yes yes โย ว้าวว้าวว้าวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้
52%แล้วสุดยอดมากทุกคนว้า
อ๋อก็เข้าใจเทคนิคมาแล้วว่า
โอเคโอเค
ถ้าพัดลมมันปั่นมาทางนี้เราก็ต้องไปเมื่อกี้เพื่อนนะ
โอ้ยแล้วเพื่อนไปได้ไงเพื่อนไม่โดนอะไรเลยเหรอ
เพื่อนกระโดดข้ามตรงนี้ไปเลย คือเราต้องพยายามผลักมุมไปทางนี้นิดหน่อย
อ่าฮะเดี๋ยวลองดิ
เอาใหม่เอาใหม่ อยู่ตรงนี้
หักมุมหักมุมหักมุม บได
งั้นเรารีบกระโดดไปเลย
อ่ะรีบกระโดดไปเลยลูก
ชุบ
กระโดดเอออย่างนี้ได้อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ เออ
ทำไง
โอเคไหม
ทำไง
เย้ยไปไงอะ
จนอ่ะวันนี้บล็อกจะแตกแบบนี้เลย
อ่ะ ให้ชนได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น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 
โย
ใจเย็น
อื้อหืออื้อหือ พุ่งใส่เลยจ้ะ
ใจเย็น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 
ใจเย็นค่อยๆค่อยๆ
โอ้ชุบ
โห
โอ้มีพัดลม
ลมมาจากด้านบนหนูก็ไปทางที่มันไม่มีพัดลมดิลูก
ดึง โอเคโอเค
โอ้โหอุตส่าห์ผ่านดึงๆมาได้
ตึงตึงตึง ตึงมันก็อยากลองเล่นพัดลม
เนี่ยเห็นไหมมันจะมีโซนตรงกลางที่มันไม่น่าจะโดนพัดลมอะครับ
มันก็อยากเล่นพัดลม
นะได้ เป็นไงเป็นไงเป็นไง
โอเคมาไม่เล่นแหละ
อือหือ
ชึบไอ้ชึบไอ้ชึบ ไอ้ชึบ ไอ้ชึบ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  ไอ้จ้ว
เออมาตรงกลางมาตรงกลาง
ไอ้จะปู ไอ้จะปี้
เว้ยสุดยอดสุดยอดโอ้โหโห
ฮัสกี้ฮัสกี้ฮัสกี้
โห โห
ฮัสกี้หัวลูกตุ่ม
ไปเย้ย
ไปเลย ไปเลย
โอ้มีเด้งดึงเยอะเลยลูก หนูไม่โดนเด้งดึง
มันดึง
มันเลย
จัว
อ๋อ มันเลยอ่ะ
จัว
เมื่อกี้ ว้าว
บิน
ว้า
บิน
ว
ทำไมมันไม่บินนะเอาใหม่เอาใหม่
เออ
เมื่อกี้เซตัวหน่อย
เออ เบ
ว้าว
น วิเหมือนมันช่วย เหมือนมันช่วย
ว้าว
มันช่วย
ใช่มันช่วยให้เราบินได้
ปี๊บ
62แล้ว
ปี๊บ
ฟีบฟับฟีบฟาด
ว้าว
ฟาดมัน
อะไรอ่ะ โอ้รถมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
รถเพื่อนมี skill เหรอ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ
อืม
จุ๊บ
ถ้าไม่มีสตินะ เอ้ย มีสติเว้ย
งง ไอ้มีจะช่วย ไม่ช่วย
วิ่งหาแบบว่าลูกตุ้ม อะไรวะก่อน
โลบัก โลบัก
เว้
โลบัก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 
ย โอ๊ย ตายละ
หนูรีบมา
จะรีบไปไหน
รีบไปซื้อ KFC เงินรีบไปซื้อ
ใจเย็นๆแม่บอกให้ใจเย็นๆเวลาเล่นให้มีสติ
โอเคให้มีสติ
พอไม่มีสติอะมันก็จะแบบ
มันก็มีสติแต่ตอนนี้มันก็ไม่มีสตังค์สักบาทเลย
เย้ย
ไอ้ยะ ให้ชุบ
เด้งดึงก่อนจ้ะเด้งดึงก่อนจ้ะลูก
มันก็นึกว่ามันกระโดดไปแล้วมันจะเด้งดึงนะ ดึง
ดึง ชนจ้ะ
เขาบอกว่าให้ขี่จักรยานให้มองข้างหน้า
เปี้ยว เปี้ยว
เนี่ยมันเขาบอกว่าขี่จักรยานให้มองข้างหน้าใช่ไหม
อืม
โอ้โหเฮนโชดีอินเนโช
แม่ว่าเหมือนเดิม
เฮ น โชดีเฮนจีเป็นโชพี่เคนโช
เหมือนเดิมเหอะไปมุมมองเดิมเถอะ
ไม่เอาอะเขาความหวาดเสียว โอเคก็ได้ก็ได้
อืม มันจะไม่ผ่านเอานะ
พระเจ้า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 
มันตกด้วยนะลูก
พระเจ้า พระเจ้า เดี๋ยวต้องใช้พลังความเร็วขั้นสูงชาร์จพลังไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
แม วแมวแมว
ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย มันค้างอะไรเหรอแม่เมื่อกี้ จุ๊บ
เย
เย้
้
เอารีบ
อืมไม่ดี
เบรก โอ้บล็อกหายเหรอบล็อกหาย
อืมบล็อกหาย
จุ๊บ
ว้าว ว้าว
ดึง
ดึง
ดึง บิ น ต้องบินก่อนนะแม่
โอเคโอเค
บิ
บินเย้ยเลย
น บินแบบเบา
เบาๆบินไปเบาๆโอเค
บินแบบไม่กระโดด ทำไม บินแบบ
ฟิว
ดึง โอ้ยจอดไม่ทันแล้ว ทำไมอันนี้มันจะเป็นเครื่องช่วยให้เราลอย
โอเค โอเค
ถ้าคิดดีนะมันเบรกทัน
สุดยอด
ดึง จัว
ว้าวว้าว
บอกขายได้เหรอ
บล็อกหายอีกแล้วบล็อกหายนี่ยากเลยเนี่ย
ถึง
เออ
ว่าขายมันยากจริงๆ มาเจอ
มิ ว
มา ไอ้จั่วไอ้จั่ว จั่วจั่ว เอาใหม่เดี๋ยวหนูจะทำเป็นสเต็ปดึง
อ่ะฮะ
ดึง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 
เย้
ต่อไป บิน
อู้
บิน
บินไม่ขึ้นนะครับทุกคน
จักรยาน
บินไม่ขึ้น
บิน
บิน บิน
บิน ล่วงแน่นอน
ชนนะชนนะ
ชน
ชน
ชน ชน
แม้ว่าข้างหน้ามันต้องมี เออ
จุ๊บเฮ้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  ล่วงเหรอพี่
86%แล้วทุกคน
เมื่อกี้มันล่วงเหรอครับ
ล่วงสิครับ
ล่วงได้ไงอ๋อเราสังเกตได้ ง่ายๆเลยพื้นร่วงกับพื้นไม่ร่วงมันจะแตกต่างกัน
หืม จริงเหรอ
พื้นอันนี้มันจะเข้มกว่านิดหนึ่งหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวนะ
ทำไมตอนเห็นกำแพงตรงนั้นกำแพงตรงนั้นมันอ่อนกว่าพื้นนะ
เฮ้ไม่แน่ใจโอ้
โอเคเข้าใจแล้ว
มันจะไม่บอกเราหรอกว่า
เปิดโหมด speed
ไหนร่วงอันไหนไม่ร่วงอะลูก
ไม่ นี่อันนี้ยากจริงเชียวอ่ะ
<laughs>
จะผ่านไหมเนี่ย
ไม่หรอกแม่ว่า
เฮ้ยจุ๊บ
ง่ายกว่าด่านฮาโลวีนหนูอีก
ฮาโลวีนเหรอ เฮ้ยจุ๊บอ่ะเฮ้ยจุ๊บอ่ะจุ๊บอ่ะอีกนิดเดียวเองเมื่อกี้มันเห็นเส้นชัยแล้ว
ใช่ใช่
เฮ้ยจุ๊บ
ฟึบ ตั้งสติก่อนก็ได้
ตั้งตรงตั้งสติ
<coughs> โย
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยให้เราทำอะไร
ว้าว
ทำอะไร
ว้าวว้าวว้าว
ดึง ว้าว ดึง ว้าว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 
อาจจะเย็นใจเย็น
ใจเย็นๆก่อน
ใจเย็นเย็น
มันก็ใจเย็นแล้วนะครับ
โอ้อีก 8% เองครับลูก
ไปเลยกระโดดกระโดด ชื่อเฮนโชดีอันชีเมนโชฮีนง
ว้า
บิน
ว
สู่ความว่างว่าง
ว้าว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 
สู่ ความว่าง ว่างอันกัน
Oh my god Oh my god
เขาว่าโอ้ my god หายไปในพริบตา
เว้ย โอ้โห บินมาเพื่อตกหลุมอากาศ <laughs> เย้
หนูไม่มีแรงแล้วอ่ะ
ไป
หนูไม่มีแรงที่จะกระ
เลย
ดึง
เว้ย เธอไม่เด้งดึงก่อนนะ
หนูไม่ได้ดึง
ว้าวลอยแล้วเหรอ ยัง
ดึง
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวลูก
มันติดตรงไหนอะแม่
อีก 2% อีก 2%
2% มันมาจากตรงไหนเนี่ย ตรงนี้เหรอ
ไม่แน่ใจอะ
2% มาจากตรงไหนเนี่ย
ทางเมื่อกี้นุ่นทางนู้นมั้ง
เลี้ยวกลับก่อน เนี่ย ที่นี่มีของเลย
เร็วเหลือ171วิแล้วจะจบแล้ว นี่ไง100แล้ว เย้
เย้
น้องมังกรใช้เวลาไปทั้งหมด23 นาทีใช่ไหม
23 นาทีครับ
23 นาที 33 วินาที ภารกิจเสร็จ
0.9 ด้วย
สิ้นแล้ว เย้
เย้
ถ้าหากว่าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะ ฝากคอมเมนต์ให้กับน้องมังกรด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องมังกรจะมา
จะมาทำ part 2ต่อนะครับ
โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้
น้องมังกรขอลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย